ลูกแมวจร เลี้ยงไว้อยู่นี่สี่ห้าโตว ซื้ออาหารเม็ด สั่งอาหารเม็ดมาเทไว้ให้กิน เมียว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  เมียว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 ใครจะกินปลาเอ่ย ใครจะกินปลาเอ่ย จ๊ะเอ๋ มาเร็วออกมาลูก มาเร็ว ปกติตัวมันจะไม่โตนะเนี่ยให้เราให้กินอาหารเม็ด เทอาหารเม็ดไว้ให้กิน ตัวโต เมียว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  เมียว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  เมียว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 ไปหาพี่หวานไหม ไปไหมลูก ไปอยู่กับพี่หวานไหม ไปเปล่า หลับตาปิบปิบ ไปอยู่กับพี่หวานไหม เหมียว สีเดียวกับพี่หวานเลย เอ๊ะ ใครโผล่ออกมาตรงนี้อีก จ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ
หลายจริง
มันเข้ม
ใส่เกียร์จนปลาแข็งเลย อยากได้สูตรปลาคอที่เขาหมักห้ำไหม
นี่สิ
ออกเหมือนปลาสมปลานิ่นเห็ดปลาสมเขาบอกเหมือนตัวแถวกาฬสินธุ์
ปลาแดกก็ใส่เกลือหลายๆตัวเนาะ
เขาเห็ดปลาแดกขายเห็ดสมปลาขาย
บ่แมนเขาเฮ็ดปลาไอ้แบบเป็นตอนเป็นอันนี้เขามาล้างห้ำล้างหยังออกอะเขาก็กินได้จังซี่ไหมเฮ็ดบ่เป็นว่ะ นั่นว่าอั่นสาวอีสาวอ่างสาวอ่าง แต่เขาเฮ็ดปลาหน่อยก็ยังเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นว่า แต่อีแม่เฮ็ด
โอ้ยมันบ่กรอบนี่นังหน่อยนั่น
วางมันกินได้คือเก่ามันจังซี่ล่ะ
ป้าหน่อยเอาบอยอยู่หันเอามาท่านในบน
บ่บ่เอา บ่กิน
เข้ม
เขาใส่น้ำปลาทิพรส
เขาเห็ดสูตรแบบประพ้นใช่ ใส่น้ำปลาปลาที่ปลาไม่ใช่เทียมเพิ่นว่าใส่น้ำปลาหน่อใหม่ ยังพอดีเพิ่นว่ามันบ่เข้มแห้งเพิ่นว่า
ใส่น้ำปลาทิพรสแล้วก็ใส่เกลือจักน้อยๆอย่างเพิ่นว่าของเพิ่น
มันแซ่บบ่บัดนี้
เอามาซิมเบิ่งว่า
นี่เขาก็ใส่เกียร์เขาใส่แต่น้ำตาล
บ่คันแซ่บสิเอาใส่กระปุกน้อยๆไปฝากไอ้ดำ
เพิ่นกินดิบสิ
โอ้เพิ่นเพิ่นบ่กินดิบเพิ่นไปคั่วอ้อแล้วก็เพิ่นก็ซอยหอมใส่
เดี๋ยว
ใส่พริกป่น
แต่ว่ามัน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แต่ว่าบ่แซ่บนะผู้สาวนะเอาเฮ็ดแบบบ่แซ่บ
ใครนะแอบดูนก นี่ย่างใหม่ๆจั่งซี้กินแซ่บ สมัยแต่กี้กว่าสิได้กินต้องแช่ข้าวเอาไปนึ่งเอาไปตำ กว่าสิได้กิน ถ้าท้องดีดีนะสิเอาข้าวจี่มาจี่กินอยู่นี่ ไฟแบบนี้
อีจัน
แอจะมาขออาหารทันทีนั่นน่ะ ย่องมาหาอาหารกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเทให้